สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ผมท็อป วันนี้เราก็จะมาเล่นเลเวลเก้ากัน แล้วเราก็อยู่กับเก็บพัน ลืมไปว่าเราจะต้องเล่นเลเวลแปดก่อนนี่นะ เราจะต้องเลือกตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ พี่บอมตัวนี้ ตัวนี้ ตัวหนาไม่ค่อยอยากใช้สักเท่าไหร่ ตัวไหนก็ดี นับแข่งดีกว่า เออ หรือว่าลืมเอาดอกทานตะวันมาแล้วและเราจะต้องวางดอกทานตะวันก่อน ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อเกมนี้ไหม เพราะผมก็เล่นมาหลาย part แล้ว <laughs> จะพระอาทิตย์เก็บภาษีส่วนนี้ให้พี่เบิ้มจัดการ โอเค พี่เบิ้มจัดการแล้ว อืม วาง วางตัวหนามก็ได้ ตัวหนามจะต้องคอมโบกับตัวนี้สิ ค่อยถึงจะถูก มาดูกันว่าซอมบี้ตัวนี้จะตายหรือเปล่า โอเค ตาย โอเควาง ส่วนตัวนี้ให้พี่เบิ้มจัดการแทน ให้ให้ ให้ตัวไฟจัดการ โอเค ตัวคอมโบขั้นสูงสุด ตาย ตาย โอเค ตายแล้ว จิ้มมันเลย ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยสวย หายตัวไปลงกับผีพายซะ ตอนนี้รู้สึกรวย เออ ลืมไป ผีพายจัดการ พี่เบิ้มได้เวลาจัดการแล้ว มันวิ่ง โอเคจัดการได้เลยพี่เบิ้ม วางเพื่อป้องกันตัวไฟโดยเฉพาะ ซื้อเก็บ จัดการมันเลยพี่เบิ้ม หายตัวกับพี่เบิ้มซะ หายตัวกับ เบิ้ม จัดการเลยผีพายน้ำ อ้าวไม่ต้องจัดการ อันติเมตสุดยอดคอมโบ เก็บภาษีเก็บภาษี กระโดดไปหาผีพายน้ำซะ อันติเมตสุดยอดคอมโบ แล้วจากนั้นก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้ว เก็บภาษี เสียงอยู่ตรงไหนเสียงอยู่ตรงนี้ผีพายน้ำจัดการเลยลากไปลงไปกินที่น้ำ พี่เบิ้มจัดการ พ่นไฟไปพ่นไฟ เย้ได้ถั่วไททันแล้วเย่ นี่มีตัวดิสติดตัวรถ อืมโอ้ยเสือกโง่เนาะเราเนี่ย เฮ้ยเจลืมเอาดอกทานตะวันโทษที รีเซ็ตอืมไม่ลืมดอกทานตะวันแล้ว วางไป อันติเมทคอมโบถั่วไททันกับตัวหนาม พี่เบิ้มจัดการ อย่าคิดจะหนีพี่เบิ้ม โดนพี่เบิ้มจัดการซะ นี่คือกำแพงที่หนาที่สุดในโลกไม่มีใครเข้าถึงได้ ระวังผีพายน้ำป้องกันไว้แล้วเนี่ยผีพายน้ำ ไม่มีใครซอมบี้ตัวไหนเข้ามาถึงหลังได้ โดนผีพายน้ำจัดการซะนะขี่ปลาโลมา อืม เก็บเก็บ ตู้มหายไปเยอะเลยว้าวดี ชนะแล้วได้อากระดาษโง่ๆนี่อีกแล้วเหรออ่านไม่รู้เรื่องเว้ยฮัลโหลเอฟยูแตงอู อ่านไม่ออกเว้ย ได้ทหารเขียวเหรออย่างเยอะเลยนี่ ด่านแนวนี้ด้วยว้าว เฮ้ยใบบัวมันทำอะไรเนี่ย ช่างมันเถอะ เฮ้ยให้พูดข่อยสักทีเนี่ย เฮ้ย โอเคดีให้ตัวสามหัวมาเยอะๆ แสดงว่าจะต้องมีอะไรสักอย่าง อืมช่างมันเถอะ เออให้แต่อะไรก็ไม่รู้มาเนี่ย โอเค ก็เข้ามาสิครับ เรามีกำแพงที่หนามาก เอาอะไรมาฟะเนี่ย ช่างมันเถอะ กระทืบเลยพี่เบิ้ม คิดว่ากินเก่งงั้นเหรอ เรามีตัวสามหัวหลายตัวนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะวางอันไหนดีตรงไหนดีแล้วเนี่ย วางตรงนี้วางตรงนี้ ตรงนี้น่าวางที่ฮะ ตู้มหายไป อันนี้กำแพงไททันผมก็กลายเป็นกำแพงที่สมบูรณ์ที่ไม่มีใครเข้ามาได้แล้ว แบบกำแพงอย่างหนานี่ กำแพงอย่างหนา ไม่มีใครลอดผ่านได้หรอก แล้วแถมมีไฟทุกอันด้วย อย่างกับแซะ อย่างกับแซะตัวอันติ โอ้ไฟไฟไฟลงไฟโอ้ ถ้าจะไม่มีใครผ่านได้แล้วเนี่ย วางพิษแบบมั่วๆเลย มาดิครับ ตู้หายตัวไปหมดเลย ตู้ไฟเบิร์นไฟเบิร์น จบหรือยัง วู้ได้ทหารเขียว เอามาเพื่อ มีตัวนี้มาตัวนี้ไม่ค่อยอันตราย โอ้เป็นตอนแบบอันนี้กลางคืนซะด้วย เรียกว่ากลางคืน ใบบัวมาสุวารุโดมา ใช้เห็ดเมา สุวารุโด สามหัวตัวนี้ขาดไม่ได้ เออ ตัวฟาร์มเงิน เอาตัวไหนออกดี อันนี้ก็เก่ง เออชิดรู้ตัวมันก็เก่งหมด เอาเห็ดเมาออก เอาตัวนี้เข้ามาใส่แทน เพราะมันไม่ค่อยมีตัวอะไรที่แบบเก่งๆ โอ้ ที่ซอมบี้สร้างขึ้นนี่เอง หมอนี่ซอมบี้สร้างขึ้น อืมภาษีตัวนี้มันจะน้อยในช่วงแรกแต่ช่วงหลังนี่ให้เยอะกว่าดอกทานตะวันอีก ประมาณสามสิบอ่ะเยอะขึ้นเยอะกว่าดอกทานตะวันห้า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะแล้วก็ก็ตัวนั้น สุวารุโด เกือบไปแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างจะกาก อืม วางไปวางไป ตอนนี้เริ่มไม่อยากเอาตัวสามหัว เพราะตัวสามหัวมันเริ่มไร้ประโยชน์แล้ว เพราะมันส่วนหนึ่งคือมันแพงเกินไปด้วยเฮ้ย จะมีอะไรมาใหม่ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาใหม่ไหมก็ไม่รู้ จำไซโซวาลูโดนะ โซวาลูโด มัน อ่าชิด อยู่ใกล้ๆ ตัวระเบิดตัวตายนี่หว่า ได้อะไรน่ะ ได้ตะเกียงมา ดูจากสภาพน่าจะไร้ประโยชน์ ตัวกระบองเพชร อันนี้เดาง่ายๆตัวน่าจะเป็นตัวลม อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ตัวสองหัวในภาคสองอ่ะ เนี่ยมันยิงกลับหลังได้ ปลาดาว ยิงได้ทุกทิศ เกือบทุกทิศอะ ทุกทาง โอ้แม่เหล็กในตำนาน เก่งใช้ได้นะแม่เหล็กอะ สามารถดูดเหล็กได้ อะไรเนี่ย ฟักทองมั้ง ตัวนี้ก็ไม่รู้ โอ้ นี่คือตอนจบของเราเลเวลสิบ อันนี้ แต่ก็พักไว้ก่อนพักแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบาย